หวานค่ะ
อ่า
ผัดผัดหวานผัดหวาน
กูเจอแล้ว
ผัดหวานหวานเนี่ยเหรอ
อืมผักบุ้งนะ
เอาผัดผักบุ้งเลย
พี่ พี่เอามะระมะระผัดไข่ครับ
มะระผัดไข่นะคะ
ไม่เค็มนะครับ
อ่ามะระผัดไข่ไม่เค็มอันนี้ร้านอะไรบุญเรือน
เขาก็ไม่ใช้ไข่เค็มอยู่แล้วเขาใช้ไข่ธรรมดา หน้ากินชาตินี้
อ่าเอาเอา
มียำโกโกวาด้วยนะ
ยำโกวาเป็นจะเป็นทะเลทอดกับหมูสับ
เออ
เอาไหม
เอาลองเอาชาติหน้าไป
ชาติหน้าเอออยากกินชาตินี้
ชาติหน้าเนอะเออลองดูเอาชาติหน้ายำชาติหน้า
ชาติหน้า
อ่า
อ่ารีวิวพี่
อันนี้ยำชาติหน้าแล้วทำไมเร็วจัง
อ่าชาติหน้าทำไม่ได้เลยอ่ะ
ไวแท้ อ่า แล้วก็อะไรผัดผักบุ้ง
อันนี้เป็นหมูกรอบนะคะ
นี่ของมึงเลย
มะระผัดไข่แบบ ไม่เค็ม แล้วก็โรยกระเทียมเจียวด้วย
ของโกตกะ
ของคุณครัวตะกะเคนชิโร่อันนี้ต้มยำปลากระพงน้ำใส
วันนี้ก็จะมีสี่อย่างฮะ
เออ ผัดผัดมะระแล้วก็ยำชาติหน้า ปะทะกับอันนี้ ผักผักบุ้งไฟแดง